ลองท้องก่อนนะ
นี่กินมาก่อน อยู่เลยหลามกินได้2 ชั่วโมงไม่ถึง
กินข้าวต้มก่อนนะผม
สวัสดีครับผม นี่คือการดำรงชีพในป่านะครับผม หลังจากที่เสร็จภารกิจกันแล้วก็ ผมมารับหน้าที่ทำกับข้าวเพื่อนๆนะครับ เพื่อนๆก็เป็นเวรคอยเหตุกันอยู่บริเวณรอบข้างนี้นะครับเพื่อความปลอดภัยของชุดของพวกเราเองนะครับ ผม กองทัพก็ต้องเดินได้ด้วยท้องนะครับ นี่ผมก็จะมาทำกับข้าวให้เพื่อนๆ
ถ่ายรูปหรือว่าถ่ายเดียว
แกงเห็ดนะครับ นี่ การทำกับข้าวนี่อยู่ในป่า
เนี่ย
ไม่ใช่เรื่องง่ายนะครับ ผมต้องใช้ความชำนาญหน่อย อันดับแรกเลยมีดตัดไม้นี่สำคัญเลยนะครับ ผมต้องติดตัวตลอด เห็นไหม อันนี้ก็จะทำขาเตานะครับผม
ไอเห็นที่ใจเลย
เหลาตัดไม้ตามป่านี่แหละมาแล้วก็เหลาขาเตาแหลมๆหน่อยทำเป็นสามขานะครับเพื่อที่จะ
โอเค โอ้กล้องสวยนะ
วาง
กี่หมื่น
แล้วก็ตอกไปเลยนะครับ ได้ขาหนึ่ง
กล้องดี
ไปก็ขาที่สองนะครับ
อัตโนมัติแล้ว
นี่ อยู่ป่าเป็นทหารพรานต้องเป็นทุกคนนะครับ
วอลโว่
เรื่อง การใช้ชีวิตในป่าดำรงชีพเนี่ยสำคัญเลย
นี่อยู่ออก
เพื่อนๆผมก็อยู่อีกฝั่งนึงนะครับก็ได้ยินเสียงคุยน้อยก็ ปกติครับทหาร นี่เฮฮาหลายคน ตีขาเตาเข้าไปให้ ได้ระยะพอดีนะครับ อาจจะได้ยินเสียงรถหน่อยนะครับ เพราะว่าพื้นที่ที่เราอยู่นี่ก็มีถนนสายหลักตัดผ่านนะครับพวกผมก็มาดูแลความปลอดภัย พื้นที่ที่อยู่นี่แหละ พื้นที่บริเวณนี้ก็เคยเกิดเหตุนะครับ ก็ต้องมาเฝ้ากัน 24 ชั่วโมงเลยสับเปลี่ยนกัน เพื่อที่ให้ประชาชนนะครับ ได้อุ่นใจกัน ใช้ประโยชน์จากเส้นทางนะครับ ให้ปลอดภัย อุ่นใจพวกผมก็สบายใจแล้วครับ นี่ ก็ผมก็คงดำเนินชีวิตต่อไปนะผมปากท้องต้องเดินได้ด้วยอาหารนะครับ นี่ตีเสร็จแล้ว เก็บมีดก่อน นี่หม้อเราก็ช่างทันสมัยหน่อยนะครับผม มีลวดผูกไว้ตั้งนานแล้วไม่ได้แกะออกเลย ใช้มาหลายรุ่นแล้วนะครับ นี่ น้ำนี้ก็เป็นน้ำใบยะนางนะครับ ที่คั้นมานะครับ นี่ เหมือนบ้านๆเรานะครับ แบบอีสานเนี่ยอยู่ป่าก็กินแต่สมุนไพรนะครับ ผมอาหารจากธรรมชาติไม่มีสารพิษ ช่วงนี้หน้าฝนก็ไฟก็จะติดยากหน่อยนะครับ ผม แต่ว่าต้องใช้ฝีมือและความสามารถนะครับ ประสบการณ์ล้วนๆนะครับทำกับข้าวเนี่ย ฟืนก็ต้องดูเป็นนะครับ ในป่าเพราะว่าถ้าฟืนที่บางตัวเนี่ย ไม่กินไฟนะครับ ผมก่อยังไงก็ไม่ติดนะครับ จะมีแต่ควัน นี่เห็ดปลวกที่เราได้มานะครับ นี่เห็นไหมล้างสะอาดแล้วเก็บมา เห็นไหมครับนี่
ของแซ่บของแซ่บเลยครับ
ของแซ่บเลย
อ่า
<laughs> หายากเนาะเห็ดเนี่ยเพราะว่าปีหนึ่งจะได้กินประมาณสัก รอบสองรอบเนี่ยเนาะ
รอบสองรอบ
ครับ
ช่วงมันนะครับ
เป็นช่วงจังหวะด้วย
คือเป้าหมายไม่ใช่แค่คนนะครับ ไม่ใช่แค่มนุษย์ สัตว์ก็เล็งเป้าเหมือนกันครับ
ใช่
เล็งเป้าว่า เออ อันนี้ก็เป็นอาหารของเขาเหมือนกัน
ถึงฤดูแล้วเขาก็
ก็ตามหาเหมือนกัน
ใช่
แย่งหมูเลยทีนี้
<laughs> นี่ก็เป็นเขาเรียกอะไรนะ ได้ประโยชน์มาจากปลวกนะ
ครับครับจับปวก
ปลวกที่อยู่ใต้ดินที่ว่า เวลากลางคืนเขาจะออกมากินใบไม้เนาะ
ใช่ใช่ครับ
เขาจะมีรูอยู่ใต้ดินคืนเขาจะมากินใบไม้ที่ร่วงอยู่นะครับผม
เขาก็จะสร้างอะไร
เขาจะสร้างรังอยู่ข้างใต้ดินนั่นแหละ
ใช่
แต่พอรังเขาโดนฝนอะไรเกิดความชื้นเขาก็จะสร้างราขึ้นมาใช่ไหม
ใช่ครับ
แล้วก็เป็นเห็ดตรงนี้ขึ้นมานะครับผม
ตรงนี้ขึ้นมา
ครับงอกกระจายกันเป็นกลุ่มเลยนะตรงไหนมีรังปลวกก็ขึ้นตรงนั้นเลย
เขาเรียกว่าอะไรเป็นย่านใช่ไหมพี่
เป็นไรนะ
ย่านมัน
ใช่เป็นเขตเขาเหมือนกัน
เขตมันจะยาวไปเลยใช่ไหม
ใช่
ยางขวด
ถ้าตรงไหนไม่มีปลวกนี่เขาไม่มีนะเพราะเขาจะขึ้นกับรังปลวก
ไม่มีครับ ใช่
คือตรงไหนที่มีเคมีใช้เคมีแล้วปลวกอยู่ไม่ได้ก็ไม่มีให้กิน
ใช่มันก็ไม่มี
ครับต้องเป็นป่าที่สมบูรณ์จริงๆนะ
ใช่ใช่ครับใช่ครับวางก่อน
โอเคเดี๋ยวจะแกงให้กิน น้องๆก็ช่วยผ่าฟืนให้นะครับผมพัดไฟให้จะได้แกงสุกเร็วๆ ง่ายๆแบบนี้แหละเราอยู่กันง่าย ช่วยกันคนละไม้คนละมือ
นี่เกลือถุงนึงนะเอามาน่ะ
เรือหายใช่ไหม แสดงว่าลืมไว้ตรงไหนแน่เลย
เอาไปกินมะม่วงเมื่อคืนหรือเปล่า
ครับ นี่แหละครับของเยอะก็จะหายากหน่อย <laughs> นี่ครับ น้ำเริ่มเดือดแล้ว ใส่เห็ดลงไปเลยเอาคุณน้องใส่ไปเลย
ผมใส่พี่นะ
ครับผม นั่นแหละ เอาน้ำเดือดแล้วก็ใส่เห็ดลงไปเลยครับ เห็ดปลวก เก็บได้เยอะเลยครับเมื่อวานเนี่ย แกงอร่อยมากๆเลยทั้งผัดทั้งแกงนะครับ ใส่ไปเลย ครับผม นี่แหละแกงป่าของเรามีอะไรก็ใส่ไป ให้หมดเลยนะครับความอร่อย มันอยู่ที่การกินในป่ามันได้บรรยากาศนะครับผม บรรยากาศของธรรมชาติ
กินอะไรก็อร่อยใช่ไหมพี่
ทีนี้เราก็ใช่อยู่ป่ากินอะไรก็อร่อยนะ
ใช่
กับข้าวนี่ ไม่ได้เยอะแยะนะ
Ada kehidupannya tu.
นี่ก็เร่งไฟกันครับเร่งไฟเข้าไป ให้เดือด นี่ครับแกงง่ายๆนี่แหละ ใส่เห็ดไปเรียบร้อยแล้วสิ่งที่ขาดไม่ได้เลยนะครับ
แล้วก็ ใส่หมดเลยไหมครับ
หมดเลยครับน้ำปลาร้านะครับที่เราใส่ขวดมาเนี่ยพี่จ่าจะเติมให้เอา ครับผม นี่แหละ
แซ่บหลายเอาไปก่อนคนเลยนะ
ดู คนเลยครับ
ใส่เยอะชอบเยอะ
น่าทานมากเลยนะ
ใส่หลายแซ่บหลายใส่หน่อยแซ่บหน่อยครับ
ใช่
โอเค
นี่แล้วเราก็ค่อยชิมดูว่าขาดอะไรนะ ถ้าขาดผงนัวหรืออะไรก็ เติมเพิ่มเติมไปนะครับง่ายๆนี่
อันนี้ใส่ปลาร้าอย่างเดียวก่อนนะตอนแรก
ครับ
เนี่ยอย่าโดนเนี่ย
นี่ก็พี่จ่าชาติเราเองนะครับผม
ผม
ฝากติดตามช่องด้วยนะครับ
ฝากติดตามช่องจ่ายชาติทหารพรานด้วยนะครับ ฝาก ติดตามเป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับผม
ครับผม ครับฝาก เพื่อนๆพี่น้องที่ชมนะครับผมกดติดตามให้จ่าชาติด้วยนะครับผมจ่าชาติทหารพรานก็อยู่ด้วยกันนะครับกับชุดพวกผมหลายๆท่านเลยไม่ว่าจะเป็นจ่าชาติไอ้แจ๋วพามันบ้านพานสมไทยไอ้สิงห์ หนึ่งในใจคุณลมใต้ปีกนกพิราบขาวนะครับผม เพื่อนๆของผมเองนะครับผมก็ฝากกดติดตามให้ด้วยนะครับ
อย่าลืมอีกหนึ่งช่องครับลุงพาหลงด้วย
อ๋อลุงพาหลงใช่ครับลุงพาหลงลุงพาหลงนี่เพิ่งเปิดช่องใหม่นะครับผมก็ติดตามลุงพาหลงด้วยนะครับ
อันนี้ใส่ผ้าขาวม้าเพราะว่าลงไปหาปลากับสมไทย
ใช่ครับ หาปลาด้วยกันนะครับผมมายังเปียกอยู่
เปียกหมด ก็เลยผ้าขาวม้า
<laughs> ใกล้สุกแล้วนะครับผม ใส่ผักหอมลงไปแล้วผักหอมก็ เราเตรียมมาจากฐานนะครับตอนที่เราออกมา ก็เติมน้ำปลาหน่อยนึง เพื่อความนัวนะครับ โอเค ได้แล้วครับผม ดูนะครับคนหน่อย น่าทานมากเลย กับข้าวที่อร่อยที่สุดนี่ กับข้าวที่อร่อยที่สุดนี่คือกับข้าวอะไรรู้ไหมครับ กับข้าวฝีมือแม่นะครับผม ทุกๆคนจะบอกเลยว่ากับข้าวที่อร่อยที่สุดคือกับข้าวฝีมือแม่นะครับ ฝีมือแม่ ก็นี่แหละครับกับข้าวที่เราได้มาจากฝีมือแม่เราก็มาทำตามนะครับผม กับข้าวอร่อยไม่อร่อยอยู่ที่การใส่ใจนะครับ กินด้วยกันกินหลายๆคนมีความสุขมีความอบอุ่นนะครับ อันนี้ก็สุกแล้ว ผมจะลองชิมดูนะครับ นี่ ชิมดูชิมน้ำนะครับผม โอ้ร้อนอยู่ โอ้โห อร่อยครับ สุดยอดเลย เดี๋ยวยกลงแล้ว นี่ วางไว้นี่ก่อน ลุงพาหลงก็จะเปลี่ยนหม้อแกง จะใช้หม้อแกงนี้ทอดปลาต่อนะครับ เอา
อย่างเยอะเลยครับ
อย่างเยอะเลยเทเข้าไป
อย่างร้อนเลยครับโอ้
ร้อนใช่ไหม
ย
จับหูไว้เอามือจับหู <laughs> ได้ไหม
ได้
ครับเทแกงใส่ก่อน ร้อนๆอยู่เลย
ร้อนมากครับ
ครับ โอเคต่อไปก็จะเป็นการทอดปลานะครับ
โอเค
แกงเห็ดปลวกนะครับผมเนี่ย เอา ชามใหญ่ของผมนะครับ มาใส่เพราะว่าเขารั่วก็เลยเอา ถุงหิ้วนะครับ ผมรองอีกทีนึง พอเสร็จแล้ว ปิดไว้ก่อนนะครับ นี่ รอเพื่อนๆมากินพร้อมกันนะครับ ผมใส่ไปแล้วก็ปิดไว้ก่อน เห็นไหมครับนี่ ในป่าง่ายๆแบบนี้แหละแล้วก็ ใช้ถุงปิดไว้ก่อนนะครับ ผมเอาไว้รอปลาทอดก่อนนะครับให้กินพร้อมปลาทอด นี่ในป่าเราก็ง่ายๆแบบนี้นี่แหละ โอเค เห็นไหมครับ เก็บไว้ก่อนตรงนี้ละ เดี๋ยวค่อยมากินพร้อมกันนะ โอเคเสร็จแล้วครับเดี๋ยวรอทอดปลานะครับผม เดี๋ยวจะเป็นหน้าที่ของลุงพาหลงนะครับ ตักหม้อเลย พี่ว่า ขาเตาสูงไปเอาลงต่ำหน่อยหนึ่งนะจะได้ร้อนเร็ว
ได้
โอเคเดี๋ยวไปนี่ไหมยกหม้อก่อน
เอาได้
รู้สึกว่าขาเตาจะสูงไปนะครับผมเอาลงหน่อยหนึ่งก่อน นี่ เพราะว่า เอาขาเตาลงหน่อยหนึ่ง จะได้
สวยงามพี่
ต้องคอยดูขาเตาด้วยนะครับเพราะว่า เขาจะไหม้ โอเคใส่ไปเลย นี่ หม้อนี้สารพัดประโยชน์เลยนะทั้งทอด ทั้งแกงทั้งผัดทั้งต้มเลยนะทั้งซุปเลย
ใช่ หม้ออเนกประสงค์ครับ
ใส่เกลือหน่อยเพื่อที่จะไม่ให้ ทอดปลาแล้วติดนะครับ นี่ทำตะหลิวให้นะ เอาใส่น้ำมันเลยก็ได้ เดี๋ยวทำตะหลิวให้ ใส่ไปเลย มีช้อนไหม นี่ช้อนพี่มีในกระเป๋ามีแล้ว จะทำตะหลิวให้นะครับอันนี้ ทำง่ายในป่าไหมตัดไม้อะไรก็ได้มาตรงผ่าตรงกลาง ใช้ตูดช้อนนะครับเสียบเข้าไป นี่ แล้วก็ใช้เถาวัลย์ ที่อยู่รอบตัวเราเนี่ยแหละ ง่ายๆพันเข้าไปเลย แน่นๆหน่อยยิ่งแน่นก็ยิ่งอยู่ดีนะครับ นี่ยิ่งพันแน่นก็ยิ่งอยู่ดีนะครับ แล้วก็ เรียกว่าใช้เงื่อนหักคอนะครับทำให้เถาวัลย์ไม่รูด โอเคได้แล้ว ตัดปมออกนิดนึง มีดเล็กก็ต้องติดตัวไว้ตลอดนะครับ
นะ
นี่การทำช้อนง่ายๆนะครับ เอาลุงพาหลง
นะครับ
ทอดเลยครับ ปลาสดๆสวยงามมาก
สวยงามมากครับ
ครับ โอ้โห ผมจะทำหน้าที่คุมไฟให้นะ การทอดปลาก็สำคัญที่การควบคุมไฟนะครับ ไฟที่นี่จะไม่เหมือน เราทอดปลาในบ้านนะครับในบ้านนี่เป็นเตาแก๊ส เราคุมไฟง่ายปรับไฟง่ายใช่ไหม
ใช่ครับ
แต่ถ้าไฟในป่าฟืนในป่าเนี่ยเราต้องดูอย่างดีนะครับ ให้เขาสม่ำเสมอ ข้อดีของการใช้ฟืนทำกับข้าวนี่คือรสชาติจะอร่อยนะจะหอมนะ
จะหอมในการหุงข้าวก็เหมือนครับ
ครับ ครับใช่ใช่
จะหอมกลิ่นของควัน
กลิ่นของควัน
ยิ่งได้ไม้ฟืนดีๆมันยิ่งหอมเลย
ใช่ครับ
เพิ่มรสชาติของอาหารครับ
ใช่ครับ อันนี้ก็ออกไปก่อนก็ได้ นี่ วันนี้ผมก็ มาหา ภาชนะ ใส่ของใช้ในป่านะครับ ผมก็เห็นต้นขนุนป่านะครับนี่มีใบร่วงเต็มเลย เพื่อนๆเห็นต้นขนุนป่าไหมครับนู่นเลยต้นเขาที่สูงขึ้นไปนะครับใบเขาจะร่วงลงมา ผมก็จะเก็บใบที่ร่วงลงมานี่แหละครับนี่ เอาใบที่สะอาดหน่อยนะครับผม ใบที่เพิ่งร่วงลงมานะครับใบแห้งเนี่ย จะเอาไปใส่ จะเอาไปทำ ภาชนะใส่ปลาทอดนะครับผมอยู่ป่าก็ใช้ของจากป่านี่แหละที่มีประโยชน์นะครับผม นี่ผมก็ใช้เป็นประจำถ้าอยู่ป่าเนี่ย นี่แหละการ ใช้ของจากธรรมชาติให้เกิดประโยชน์นะครับผมอยู่ที่ไหนป่าถ้าเราอยู่เป็นน่ะของใช้รอบตัวก็จะมีตลอดนะครับจะมีเลยถ้าเรา ใช้เป็นนะครับผมเราก็ต้องอาศัยป่าอยู่ป่าต้องอาศัยป่านะครับ ไปกัน พื้นฐานสำคัญเลย ก็ต้องพึ่งพาป่านี่แหละ ลุงพาหลงก็ทอดปลาอยู่นะครับ น่าทานมากเลยครับปลาสดๆ ฝากติดตามช่องลุงพาหลงด้วยนะครับ
อย่าลืมนะครับ
น้องใหม่ไฟแรงครับผม
เลข
<laughs> ขำๆกันนะครับ ลุงพาหลงก็นี่แหละแกก็ อยู่กับพวกผมนี่แหละ บางท่านจะเรียกว่าพ่อกำนันนะครับผมทางบ้านจะเรียกชื่อว่าท่านกำนันหรือพ่อกำนันนะครับ แต่เดี๋ยวนี้ท่านเปลี่ยนชื่อใหม่แล้วเป็นลุงพาหลงนะครับอยู่ป่าด้วยกันมาหลายปีนะครับเนี่ย
ไม่ค่อยออกสื่อครับ
ไม่ค่อยออกสื่อเป็นผู้อยู่เบื้องหลังความสำเร็จนะครับ เราอยู่ด้วยกันทำงานร่วมกันมากี่ปีแล้วนะ13 ปีกว่าๆแล้วนะ
ครับ
ครับก็รุ่นเดียวกับไอ้สิงห์นะครับเนี่ยไอ้สิงห์ผม อยู่ด้วยกันมาตลอดแต่ผมจะเป็นรุ่นพี่เขา
ปีนึง
ปีหนึ่ง ลุงพาหลงกับไอ้สิงห์เนี่ย จะมา หลังผมปีหนึ่งผมจะมาก่อนปีหนึ่งนะครับ
ครับ
รุ่นที่อยู่กับผมที่มาพร้อมกันนี่ก็ ออกกันหมดแล้วนะครับลาออกหมดแล้วเหลือผมอยู่คนเดียวเองในรุ่นผมแล้วก็มีลุงพาหลงกับไอ้สิงห์ที่ว่ามาเป็นทหารพรานด้วยกันก็เหลือ2คนนี่แหละนอกนั้นก็ลาออกหมดเหมือนกันนะเป็นพี่เป็นน้องกัน
ครับ
รักกัน13 ปีกว่าที่ทำงานร่วมกันนะ
ใช่ครับ
ครับจนถึงวันนี้ก็ไม่ใช่ธรรมดาเลยนะ
พอจะถึงวันนี้นะครับ
ปกติก็อยู่กับไอ้สิงห์เนาะเพราะว่าไอ้สิงห์ก็แยกชุดไปอยู่ชุดหนึ่งพวกผมก็มาอยู่ชุดนี้
ครับ
พี่วันกับไอ้สิงห์แยกไปอยู่ชุดหนึ่ง ผมกับกำนันก็มาอยู่ชุดนี้ใช่ไหม
ครับ
ครับแต่พระบ้านๆนี้ก็เพิ่งมาได้ ปีกว่าเนาะ
ใช่ครับ
ครับย้ายมาจากกองร้อยอื่นมาอยู่ปีกว่า พี่พรเลยก็อยู่ด้วยกันกับพวกผมนะครับนี่แหละ นี่ น่าทานมากเลยครับ
คู่ คู่
ภาชนะใส่ปลาของเราเป็นใบไม้จากธรรมชาติเนาะ
ใช่ครับ
ครับเราใช้เป็นประจำเวลาอยู่ในป่าทอดปลาใส่ผักใส่อะไรก็นี่ใบไม้ธรรมชาตินี่แหละ นี่ครับใบไม้ธรรมชาติเราใช้เนี่ย เขาจะดีนะครับผมไม่เหมือนเราใช้ถุงพลาสติกหรือใช้ พวกขวดพลาสติกอะไรนะครับ ใบไม้เนี่ยเขาจะย่อยสลายเองได้นะครับตามธรรมชาติแต่ถ้าเป็นถุงพลาสติกเนี่ยจะกี่ปีกี่ปี
ก็ยังเหมือนเดิม
ก็ยังเหมือนเดิมนะครับผมจะดูแล้วแบบไม่สะอาดตาเนาะ
ใช่ครับ
ใบไม้เนี่ยเราใช้ปุ๊บ เราก็ทิ้งเลยพอเรามารอบหน้าเขาก็ย่อยสลายเองแล้วเนาะ
ใช่ครับ
ปลวกอะไรก็กินตามธรรมชาติเขานะครับ อยู่ป่าก็ต้อง บำรุงรักษาป่านะครับเราไม่ทำลายป่า ต้นไม้ไหนที่เรา ไม่จำเป็นตัดเราก็จะไม่ตัดนะครับเราจะตัดเฉพาะที่จำเป็นเท่านั้น ยิ่งต้นไม้บางต้นที่หายากๆเนี่ยต้องช่วยกันอนุรักษ์นะครับผม นี่ครับ แดงน่าทานมากๆเลยปลาทอดเนี่ย เพื่อนๆนี่เห็นไหมครับ อันนี้ก็คือ ขี้ปลานะครับผม ขี้ปลาจากธรรมชาตินะครับที่ไปหามา พวกผมก็เอาขี้เขาออกมานะครับผมเป็น ขี้ปลาที่อยู่ในลำธารน้ำใสสะอาดนะครับปลานี้เขาจะกินแต่ตะไคร่น้ำแล้วก็กินสาหร่ายนะครับ เห็นไหม อันนี้ก็ทำผมล้างสะอาดแล้วนะครับนี่ ก็จะมาทำหมกขี้ปลากินนะครับผม บางคนดูแล้วไม่กล้ากิน แต่ว่าอร่อยนะครับอร่อยมากเลยผมทำกินเป็นประจำ ก็ได้สูตรมาจาก พ่อแม่ปู่ย่าตายายนะครับที่ทำให้กินมาอยู่ป่าก็ต้องพึ่งพาธรรมชาตินะครับผม ของทุกอย่างที่เราได้มาจะใช้ให้คุ้มค่าและเกิดประโยชน์ที่สุดนะครับผม ปลาที่เราทำกินแล้วก็ยังมี เครื่องในอะไรเขานะครับผมก็เอามาทำเป็นการดัดแปลงปรุงเอานะครับเดี๋ยวจะทำให้กินนะครับ พี่จ่าเรามาแล้วครับผมไปตัดใบไม้มาสำหรับปูกินข้าวนะครับวันนี้ โอ้พี่จ่า
ครับผม
ไปเอามาไกลยิงเลยใบไม้เนี่ย
ใบคา
ใบขาใช่ไหม
ขาปลาใหญ่มากเลย
อ๋อใบขาป่านะครับผมเนี่ยมีประโยชน์มากๆเลยเพราะว่าใบขาป่านี้ต้นเขาก็กินได้นะยอดอ่อนนะ
ครับผม กินได้
มาจิ้มน้ำพริกประโยชน์ของเขาเนี่ยมาปูนอนปูกินข้าวครับผม
เดี๋ยวเอามาปูเนาะ
ครับดีมากเลย
ตรงนี้เลยนะ
โอเคครับเอาปูเลยตรงนี้แหละ
ตรงนี้เลยตรงนี้เลย
ครับวางไป
ตรงนี้เลย
ครับโอเคจ้าดีมากเลยครับผม จ่าก็อยู่กับพวกผมง่ายๆแบบนี้แหละอยู่ง่ายกินง่าย
เดี๋ยว ใหญ่เกิน
ไอ้เกินตัดออกอีกเอา
โอเค
โอเคโอ้โหมีดคมมากเลยนะจ่า
ทีเดียว โอเค
มีดทุกคนที่ใช้เนี่ย ติดตัวทุกคนนะครับมีดเดินป่าเนี่ย
คมมากมีด
ต้องคมนะครับเพราะว่าใช้งานจริงเนาะ
ใช่ ใช้งานจริงคมมากมีด
ครับ สุดยอดเลย เอา
โอเคได้แล้วครับผม
นี่ได้แล้ว
พอได้นอน
เขาเรียกว่าอะไรนะจ่ารีสอร์ทใช่ไหม
รีสอร์ทในป่า
รีสอร์ทธรรมชาตินะครับหาของได้จากภูมิประเทศนะ
ใช่ แล้วมันเรียกอะไรซุปเปอร์มาร์เก็ตใช่ไหม
ซูเปอร์มาร์เก็ต
ซุปเปอร์มาร์เก็ตกลางป่า
หาได้ทุกอย่าง ครับอันนี้ก็เวลาใช้ก็ไม่รกด้วยนะเราปล่อยเดี๋ยวเขาก็ย่อยสลายเองนะ
ไม่ลบ หลาย
ไม่เหมือนถุงพลาสติกนะ
ได้แล้ว
นี่เหมือนถุงพลาสติกที่ห้อยไว้นี่ก็พวกผมไม่ทิ้งนะครับผมก็จะเก็บใส่เป้ไปทิ้งที่ถังขยะนะ
ใช่ใช่
เก็บให้มิดชิดเราจะไม่ทิ้งในป่าเพราะว่าเขาย่อยสลายยากนะครับ
ใช่ใช่
ที่อยู่นี่ก็อาจจะใกล้ทางหน่อยนะครับเพราะว่าเป็นถนนสายหลักที่ตัดผ่านพอดีนะครับผมก็จะได้ยินเสียงรถบ้าง
เรา มาดูแลถนนด้วย
ครับผมใช่ ลุงพาลงก็ทำหน้าที่ทอดปลา ผมก็ใส่หม้อข้างๆนี่แหละ ทอดปลาด้วย ทำกับข้าวสองอย่างเลยจะได้รวดเร็วนะครับพอกำนันก็ใส่ปลาลงไป สุดยอดมากเลยครับ นั่นแหละ ทอดฟืนจะยากหน่อยนะครับถ้าคนทอดไม่เป็นนี่ปลาเละหมดเลยนะครับ ต้องฝีมือล้วนๆ นี่ ขี้ปลาก็ง่ายๆนะครับผมเติมน้ำไปหน่อยนึงแล้วก็ใส่รากผักชีนะครับที่เราติดตัวมาด้วยแล้วก็เติมเกลือหน่อยๆนะครับผม โรยเกลือลงไปหน่อยนึงนะครับผมเพื่อความเข้มข้น ได้แล้ว พอน้ำเริ่มเดือดนะครับก็ใส่ขี้ปลาลงไปเลยนะครับผมที่เราเตรียมไว้
จากคุณยายเอาปลาร้าสับมาอร่อยมาก
นี่ รอให้เขาเดือดนะครับ เริ่มเดือดแล้ว ก็ใส่เครื่องปรุงนะครับง่ายๆนี่แหละ หอมแดงกระเทียม ผงนัวหน่อยๆนะครับ เหยาะด้วยน้ำปลาพริกผงก็โอเคแล้วนะครับผม อาหารป่าเราก็กินง่ายๆแบบนี้แหละ
หาดใหญ่
นี่ครับ
การเปิดท่องเที่ยว
อันนี้ก็ หมกขี้ปลานะครับเริ่มสุกแล้วใส่ผักหอมลงไปนะครับผมต้นหอมผักชีที่เราเตรียมมาจากฐานนะครับ น่าทานมากๆเลยครับเห็นไหม ข้างบนนี่ก็ทอดปลานะครับผมเนี่ย นี่ครับน่าทานมากๆเลยครับผมเห็นไหมสุกแล้ว ใส่ต้นหอมผักชีลงไปแล้วนะครับแล้วก็ยกออกนะครับผมได้แล้ว
บ้านนางอนุบันแม่
นี่ครับยกออกเลยนะครับได้แล้ว ปลาทอดอันนี้ก็เป็นหมก ขี้ปลานะครับผมนี่ สุกแล้วน่าทานมากๆเลยนะครับ อันนี้ก็ผักของ พี่จ๋าที่เตรียมไว้นะครับผมนี่ เยอะเลยของกินอันนี้ก็เป็นแกงเห็ดนะครับผม ถุงไว้ก่อนปิดไว้ก่อนนะครับ
แล้วก็มีลูกแล้ว ลูกก็ทำงานดี
แล้วก็รอเพื่อนๆนะครับผมมากินพร้อมกัน ก่อนกินข้าวทุกครั้งก็ต้อง บอกเจ้าที่เจ้าทางนะครับผม นี่ก็เตรียมแล้วผมก็เอาใบไม้ก่อนนะครับ มาเตรียมข้าวให้เจ้าที่เจ้าทางได้กินนะครับผมได้บอกกล่าวท่านเวลาเรามาอยู่นะครับ เอาตามบ้านก็เตรียมไปแล้วใส่ใบไม้เอา นี่ครับผม บอกกล่าวท่านก่อนนะครับ กับข้าวอะไรที่เรามีเราก็แบ่งให้ท่านกินด้วย ช่วยปกปักรักษานะครับให้โชคให้ลาภ เอาป่าบ้านๆใส่ทุกอย่างเลยครับ เรากินยังไงท่านก็กินอย่างนั้นนะครับ เดี๋ยวผมจะไปวางไว้ให้ ได้แล้วเนาะ ทุกครั้งที่กินข้าวก็จะเอามา บอกเจ้าที่นะครับผมนี่ผมก็จะมาวางไว้ตรงโคนไม้นี่แหละ เห็นไหมครับ บอกท่านว่า ให้ช่วยปกปักรักษานะครับคุ้มครองดูแลลูกหลานด้วย มาทำงานไกลบ้านก็ขอให้ได้โชคได้ลาภนะครับมีความโชคดีปลอดภัย นี่นะครับ นี่ครับเพื่อนๆผมก็ ทยอยกันกินนะครับผมสับเปลี่ยนกัน กับข้าวเยอะเลยวันนี้เห็นไหมเพื่อนบางคนก็เป็นคอยเหตุให้นะครับสับเปลี่ยนกันกินแบ่งกันนะครับ บางท่านก็ไปเป็นเวรคอยเหตุนะครับสับเปลี่ยนกันเราจะไม่ได้กินพร้อมกันนะครับ แบ่งกันกิน เพื่อนๆก็กำลังทานข้าวอยู่นะครับผมก็ขออนุญาตไปทานข้าวก่อนนะครับ ไปกินข้าวครับผม ไปกันครับ
แอนเดี๋ยวล็อกเลยไหมนี่
พี่น้อง FC ทุกคน
เดี๋ยวล็อกแล้ว
ครับกินข้าวพร้อมกัน นี่ครับ
โอ้แกงปลาอย่างดีตัวละ
กินอิ่มแล้วก็ที่เราไม่เคยลืมเลยนะครับผม น้องๆก็รออยู่นะครับก็ให้ข้าวน้องๆก่อน พี่พรก็กำลังเตรียมนะครับผม ช่วยกัน เราอิ่มน้องๆก็อิ่มเหมือนกันนะครับ ให้กินเยอะๆเลย เอาอาหารให้น้องๆก่อนในป่านี่แหละใบไม้นะครับผมที่เราเก็บมานี่แหละ เอาพี่ใหญ่ตรงนี้ มา วันนี้ก็ตามมาหลายตัวนะครับผม
มือไหม
เอาตัวนี้อันนึง นี่เอา
ถูกไหม
นี่นะครับ นี่นะครับ กินคนละหน่อย อยู่ป่าเรากินอิ่มน้องๆก็อิ่มเหมือนกันนะครับผม มาดูนี่แม่รจนา ใส่ใบไม้กินก็เหมือนพวกผมเนี่ยนะครับพวกผมก็ใส่ใบไม้กินเหมือนกัน กินให้อิ่มนะ กินไป เดี๋ยวดูท่านยาวก่อน ยาวกินไปนี่ครับ กินให้อิ่มนะยาวนะ นี่ครับ ท่านจิ๊กกระดือยก็กำลังกินอยู่อร่อยไหม กินเรียบร้อยนะครับผมมารยาทดีมากเลยค่อยๆกิน กินเรียบร้อยมากเลยนะครับผมมารยาทดีมากเลยค่อยๆกิน มาอยู่ป่าน้องก็ตามมาด้วยครับนี่ เอากินกินไปกินให้หมดนะ นี่ครับน้องๆก็กินข้าวในป่านะครับก็ให้ข้าวแบบนี้แหละ เวลาพวกผมกินเสร็จพวกผมก็จะเฝ้านะครับเขาจะได้ไม่ต้องแย่งกัน อาหารก็มี พออิ่มนะครับผม บางตัวก็อยู่ที่ฐานบางตัวก็ ไม่ได้ตามมาด้วยก็ฝากพี่ๆเพื่อนๆที่ฐานนะครับดูแล ครับผมน้องๆก็อิ่มแล้วนะครับแลบลิ้นแล้ว วันนี้ก็ขอจบคลิปไว้เพียงเท่านี้นะครับไว้เจอกันคลิปหน้าสวัสดีครับ